ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดประจำวันที่ 20 ธันวาคมครับที่ต้องบอกเลยว่าตีโอบเนิน350แล้วซึ่งเขมรหิวโซอย่างหนักเพราะส่งกำลังลำเลียงไม่ได้ในตอนนี้พร้อมกับพังราบกันทั้งแนวครับ F-16 ขึ้นบินกลางดึกถล่มสะพานจังหวัดอุดรมีชัยกับจังหวัดเสียมราฐเละเป็นจุนอีกเรื่องราวหนึ่งครับออกมาเปิดเผยความจริงกับฝั่งของเขมรที่มีการส่งสไนเปอร์ลอบยิงผบ.ทบ.ฝั่งไทยเราในกองทัพเรือแต่สุดท้ายเนี่ยโชคยังดีครับที่สไนเปอร์ไม่แม่นรวมไปถึงยังมีอัปเดตเกี่ยวกับกองทัพภาคที่2ด้วยครับโดยทั้งหมดทั้งมวลจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องและติดตามกันเลยมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนไทยของเรากันก่อนครับก็กลางดึกที่ผ่านมาอย่างที่ผมบอกไปเข้าสู่วันที่13ของการปะทะกับเขมรแล้วนะครับกลายเป็นว่าตอนนี้โลกล้อมกัมพูชาเมื่อนานาชาตินั้นส่งสัญญาณจริงจังกับการปราบปรามสแกมเมอร์และการหลอกลวงระดับโลกที่กัมพูชาเป็นศูนย์กลางอยู่ในตอนนี้ทำให้เราเนี่ยมีความได้เปรียบกับการโจมตีฐานที่มั่นต่างๆซึ่งเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาครับนกเหล็กของเราเครื่องบินรบ F-16 นั้นก็ทำการปฏิบัติโจมตีทางอากาศทันทีมีการทิ้งระเบิดใส่ตำแหน่งสะพานโอจิกบนถนนหมายเลข 68 อำเภอจงการจังหวัดอุดรมีชัยครับซึ่งห่างจากชายแดนช่องจอมเนี่ยประมาณ 62 กิโลเมตรเพื่อที่จะตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุงของกัมพูชาครับหลังจากเราเองก็มีการตรวจพบครับมีความเคลื่อนไหวในการลำเลียงกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์ซึ่งก็ถือว่าเป็นภัยคุกคามต่อไทยเราโดยตรงแล้วก็เป็นฝั่งของเขมรเองนะครับที่ออกมารายงานว่าเครื่องบินรบ F-16 ของไทยเราครับทำไข่ร่วงใส่สะพาน2แห่งอุดรมีชัยและก็จังหวัดเสียมราชแล้วภาพถ่ายล่าสุดเปิดออกมาแล้วนะครับสะพานโอจิกของกัมพูชาเนี่ยคือต้องยอมรับอย่างหนึ่งเหล็กเส้นเนี่ยหนาแบบมากๆนะครับคือหนาแบบทนทานเลยแหละเท่าที่ดูนะขนาดว่า F-16 ในเราถล่มใจกลางสะพานเลยแต่ก็ยังไม่พังลงมานะครับก็เป็นหลุมอยู่แต่เหล็กเส้นเนี่ยยอมรับว่าหนาจริงโดยสะพานแห่งนี้ครับเขมรเปิดสัญจรมามากกว่า10 ปีนะเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดเสียมราชและก็อุดรมีชัยแต่สุดท้ายนำมาลำเลียงกำลังพลใช่ไหมเราก็จัดหนักจัดเต็มแบบเด็ดขาดกว่าจะซ่อมได้เนี่ยมันก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับกับจุดตรงนี้นี่แหละครับคือสิ่งที่เราทำคือสร้างความได้เปรียบมากที่สุดเพราะกองทัพภาคที่2เนี่ยเหมือนจะเจอศึกหนักนะเขมรก็ไม่ยอมง่ายๆครับถึงแม้ว่ากำลังทหารเนี่ยจะสูญเสียไปเยอะก็ตามแต่ยังมีการเติมกำลังพลมาอย่างต่อเนื่องดึงจากชายแดนเวียดนามมาบ้างดึงจากส่วนกลางแนวลึกมาบ้างมันก็เลยเป็นเหตุผลครับที่เขมรนั้นต้านเราได้มาถึง13 วันโดยเฉพาะเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาครับในแนวรบศรีสะเกษนั้นก็มีข่าวลือออกมาว่าเขมรมีการเคลื่อนกำลังพลประชิดชายแดนซึ่งตอนนี้ยังปะทะกันอย่างหนักหน่วงนะครับตลอดทั้งคืนเลยนะแล้วก็ยังรวมถึงบริเวณเนิน350ปราสาทตาควายตาเมือนโทมเขมรก็มีการทุ่มกำลังอย่างหนักชุดใหม่เพื่อที่จะชิงคืนปราสาทกับฝั่งไทยเราโดยอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ในพื้นที่ของกองทัพภาคที่2นะครับก็มีการรายงานออกมาว่าฐานเขมรเนี่ยยังไม่มีการถอยยังจับตามองเนิน350แล้วก็ตาควายเอาไว้อยู่และก็เตรียมตอบโต้ฝ่ายไทยเราและก็ใช้โดรนติดหัวรบระเบิดเนี่ยพุ่งชนจำนวนมากโดยในหลายพื้นที่สำคัญครับเพราะว่าบางจุดเนี่ยยังคงมีความตึงเครียดและก็เกิดการปะทะเป็นระยะขณะที่บางพื้นที่ก็ ไม่พบความเคลื่อนไหวที่มีนัยสำคัญเช่นเดียวกัน คือบริเวณช่องบกเนี่ยยังไม่พบความเคลื่อนไหวที่สำคัญเลยส่วนพื้นที่ช่องอันมาครับฝ่ายไทยเราก็สถาปนาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนและตึงกำลังตลอดแนวเอาไว้แล้วกับช่องอันมาเขมรการที่จะมาลุกล้ำเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยคือเขาต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่คือขึ้นตีเนินซึ่งมันเป็นเรื่องยากนะครับกับจุดนี้ก็ถอยไปแนวต้านที่2แบบหมดจดกับบริเวณช่องอันมานะครับส่วนอีกจังหวัดหนึ่งครับจังหวัดศรีสะเกษรายงานล่าสุดตอนนี้นะครับซัมแต่ดวนตวนภูผีสัตตโสมพนมประสิทธิโสช่องตาเท่าเนี่ยก็มีการตรวจพบการขนน้ำมันและนำน้ำเนี่ยเข้าไปเติมในพื้นที่ภูผีนะครับขณะเดียวกันฝ่ายกัมพูชาครับก็มีการใช้อาวุธปืนใหญ่ยิงใส่ฐานฝ่ายไทยเราหลายจุดส่งผลให้บังเกอร์เนี่ยได้รับความเสียหายและก็มีกำลังพลได้รับบาดเจ็บรวมไปถึงมีการใช้รถถังและยานเกราะครับยิงในช่วงค่ำซึ่งฝ่ายไทยเราเนี่ยก็ยิงตอบโต้ด้วยปืนใหญ่ทำให้ฝ่ายกัมพูชาต้องย้ายฐานที่ตั้งใหม่เพื่อปรับแนวการยิงส่วนบริเวณผามอยแดงห้วยตามาเรียครับตอนนี้ก็ตรวจพบการลำเลียงกำลังอาวุธหลายครั้งตลอดทั้งวันเลยพบการใช้โดรนและ UAV จำนวนมากรวมถึงมีการปรากฏของรถถังด้วยซึ่งฝ่ายกัมพูชาตอนนี้นะครับใช้อาวุธปืนใหญ่เนี่ยยิงใส่ฐานไทยเราได้หลายจุดแต่ว่าฝ่ายไทยเราเนี่ยก็มีการยิงตอบโต้ด้วยปืนใหญ่และอาวุธสนับสนุนอื่นๆทำลายเป้าหมายทั้งรถเอยที่ตั้งของเขมรเป็นระยะอันนี้เป็นโซนของบริเวณผามอยแดงกับห้วยตามาเรียคือเขมรเนี่ยเขาต้องต้านจุดนี้นะครับถ้าเกิดไม่ต้านในแนวเขาพระวิหารเราก็จะเป็นพื้นที่สูงข่มได้เปรียบเลยถ้าเกิดว่าเขมรไม่ต้านนะอีกจุดหนึ่งครับพื้นที่ภูมะเขือช่องโดนเอาพลานยาวพลานหิน8ก้อนก็มีการตรวจพบการใช้ UAV และก็โดรนติดหัวรบระเบิดเนี่ยหลายลำเลยแล้วยังรวมถึงมีการยิงอาวุธหนักตกในพื้นที่หลายครั้งนะครับแต่ว่าฝ่ายเราเนี่ยก็ตอบโต้จนสร้างความเสียหายต่อเป้าหมายทางทหารของกัมพูชาได้เช่นเดียวกันในพื้นที่ของภูมะเขือส่วนพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์นะครับตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่ช่องจอมช่องเพลอช่องระยีและก็ช่องกลางไม่พบความเคลื่อนไหวที่สำคัญเลยส่วนพื้นที่ปราสาทคณาครับฝ่ายไทยเราเนี่ยก็มีการสถาปนาที่หมายและก็ตึงกำลังตลอดแนวส่วนพื้นที่ตาควายครับฝ่ายตรงข้ามเขมรเนี่ยมีการยิงอาวุธใส่ฝ่ายไทยเราและพยายามเสริมกำลังแต่ว่าฝ่ายไทยเราก็มีการยิงตอบโต้ด้วยอาวุธปืนใหญ่และก็ปืนครกอย่างต่อเนื่องขณะที่ปราสาทตาเมืองทมนะครับก็มีกำลังพลของไทยเราเนี่ยได้รับบาดเจ็บ1นายจากกระสุนปืนใหญ่ตกในพื้นที่ซึ่งเขมรก็มีการระดมยิงในจุดนี้เช่นเดียวกันแล้วสถานการณ์ล่าสุดของบริเวณเนิน350นะครับต้องยอมรับว่าเขมรฐานที่มั่นเขาแข็งแรงแข็งแกร่งแต่ว่าเราเนี่ยก็ตีโอบล้อมไว้แบบไม่ให้ส่งกำลังบำรุงจุดนี้แหละครับอาจจะเป็นจุดพลิกเกมเปลี่ยนเกมก็ได้เพราะถ้าเกิดหิวโซขึ้นมาสิ่งที่เราต้องลุ้นอย่างเดียวก็คือลุ้นให้เขมรนั้นกระสุนหมดแรงหมดแหละครับถ้าเกิดว่าขึ้นรุกเข้าตีเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อกำลังพลของเราจริงๆเพราะว่าเขมรนั้นมีแต่ปลายกระบอกปืนที่โผล่ออกมาคนเนี่ยแทบไม่เจอเลยซึ่งถือว่าเป็นความเสี่ยงมากๆเอาเรามาตามต่อกันอีกชายแดนพื้นที่หนึ่งครับชายแดนจังหวัดบุรีรัมย์กันบ้างสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้นะครับบริเวณช่องสายตะกูนั้นก็ยังไม่พบความเคลื่อนไหวที่สำคัญของเขมรเลยก็เลยทำให้สรุปสถานการณ์ภาพรวมนะครับเป็นวันที่ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยใช้งานโดรนและก็ติดหัวรบระเบิดหนาแน่นที่สุดวันหนึ่งเลยแล้วก็ยังตรวจพบหลายสิบลำครับในช่วงบ่ายถึงค่ำมีความพยายามจะเสริมกำลังลำเลียงสัมภาระด้วยยานพาหนะหลากหลายประเภทและก็การยิงอาวุธหนักเนี่ยเกิดขึ้นต่อเนื่องทั้งสองฝ่ายทั้งไทยและก็เขมรซึ่งฝ่ายไทยเราเนี่ยสามารถยิงทำลายที่ตั้งยิง และยานพาหนะของฝ่ายเขมรได้หลายครั้งเหมือนกันแม้ว่ากำลังพลของเราจะได้รับบาดเจ็บบ้างแต่สถานการณ์โดยรวมครับยังอยู่ในภาระที่ควบคุมได้แล้วจากการประเมินของกองทัพภาคที่2นะครับก็มีแนวโน้มว่าฝ่ายเขมรครับกำลังปรับปรุงที่มั่นและเตรียมการตั้งรับในพื้นที่สำคัญบางจุดไว้อยู่นี่ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของพื้นที่กองทัพภาคที่2ก็ต้องให้กำลังใจส่งแรงใจกันนะครับโดยเฉพาะเนิน350นั้นมันเป็นสิ่งที่ยากแต่ถ้าเกิดเราตีแตกได้มันก็จะเป็นประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของไทยเราเหมือนกันกับแนวชายแดนของจังหวัดสุรินทร์และปราสาทตาควายของไทยเรานะครับเอาละมาตามต่อกันอีกเรื่องราวนึงครับมาพูดถึงกองทัพเรือกันบ้างมีการเปิดเผยรายงานอย่างเป็นทางการล่าสุดออกมาว่าเขมรนั้นเคยใช้สไนเปอร์ครับลอบที่จะยิงผู้บัญชาการหน่วยทหารเรือก่อนที่จะเปิดฉากการรบกันซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นโฆษกกองทัพบกเองนะครับที่มีการเปิดเผยว่านอกเหนือจากการที่กัมพูชาลุกล้ำแผ่นดินไทยมาอย่างยาวนานทำให้ทัพเรือเนี่ยต้องปฏิบัติการทางทหารนะครับแล้วก็ยังพบว่าก่อนการสู้รบในวันที่9ธันวาคมนะเหตุการณ์ที่ผ่านมาครับทำให้ฝ่ายทหารเรือเนี่ยจำเป็นต้องสู้รบกับฝ่ายกัมพูชาเนี่ยก็คือเขมรครับใช้พลซุ่มยิงลอบยิงผู้บัญชาการหน่วยระดับผู้นำแต่ว่าโชคดีครับที่กระสุนนั้นโดนรถยนต์นี่แหละครับเป็นสิ่งที่เราเปิดเกมรบกับเขมรทันทีซึ่งโฆษกกองทัพเรือครับก็บอกว่าหลังจากการสู้รบเสร็จสิ้นเนี่ยกองทัพเรือก็จะเปิดเผยนะหลักฐานทั้งหมดทั้งรถและก็หัวกระสุนที่สไนเปอร์เขมรลอบยิงไทยเราแต่สุดท้ายไม่แม่นนะครับไม่รู้เป็นสไนเปอร์ได้ยังไงก็ถือว่าเป็นโชคดีของผู้บัญชาการไทยเราด้วยเลยครับที่เขมรนั้นพลาดเป้าไม่อย่างนั้นมันอาจจะเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่านี้ก็ได้บวกกับระเบิดแสวงเครื่องต่างๆบริเวณฐานบ้านสามหลังครับเขมรกะจะเอาทั้งหน่วยเลยนะแต่ก็ยังโชคดีอีกอย่างหนึ่งคือเราเนี่ยโจมตีรุกคืบเอาไว้ก่อนทำให้เขมรติดตั้งยังไม่เสร็จถ้าเกิดติดตั้งเสร็จเนี่ยมันจะเป็นระเบิดแสวงเครื่องที่น่ากลัวมากนะครับอาจจะส่งผลให้กำลังพลเนี่ยได้รับบาดเจ็บทั้งหน่วยเลยก็ได้แล้วในโซนกองทัพเรือนะครับเขมรก็ยังมีการตอดเล็กตอดน้อยเมื่อคืนนี้ก็มีรายงานเพิ่มเติมออกมาครับว่าเรือรบของไทยนั้นมีการยิงเตือนเรือกัมพูชาด้วยกระสุนส่องแสงหลังจากพยายามรุกน่านน้ำของไทยเราครับจนเรือกัมพูชาเนี่ยต้องล่าถอยออกไปนอกฝั่งทะเลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดซึ่งตอนนี้สถานการณ์สงบเอาไว้แล้วและเราก็สามารถควบคุมเอาไว้แล้วนะครับไม่มีเหตุการณ์บานปลายเพิ่มเติมอ่ะเดี๋ยวเรามาตามต่อกันอีกจุดหนึ่งพื้นที่หนึ่งนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการทูตและก็ข่าวสารทางฝั่งกัมพูชากันบ้างซึ่งเมื่อประมาณ 1-2 วันก่อนครับสื่อหลักกัมพูชามีการรายงานเพิ่มเติมออกมาว่าฐานไทยเราได้สูญเสียไปถึง 5,000 นายครับและบาดเจ็บนับหมื่นนายซึ่งไทยเราเนี่ยต้องสั่งคัดเลือกทหารใหม่เร่งด่วนส่วนฝั่งกัมพูชาครับก็บอกว่าแข็งแกร่งยืนหยัดต่อสู้แต่กลับตรงกันข้ามครับเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยมีหนังสือทางการจากกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาเองบอกว่าต้องรับสมัครทหารจำนวน 2,964 นายเพื่อที่จะเสริมกำลังในหน่วยต่างๆภายใต้ของกองทัพบกกลายเป็นเข้าหาตัวเองซะอย่างนั้นนะครับแล้วก็ยังมีการบอกว่าทำลายรถถังไทยเราไปแล้ว50คันบวกกับกล่าวหาว่าทหารไทยเราครับใช้หมาบ้าไล่งับทหารเขมรที่เขาพระวิหารอันนี้คือใช้มุกแก๊สไม่ได้ผลก็ มาใช้ไทยเราฉีดยาใส่หมาบ้านะครับนี่คือสิ่งที่เขมรทำครับก็หลังจากนี้สิ่งที่เราทำได้ครับส่งกำลังใจให้กับพี่น้องฐานไทยเราในแนวหน้าด้วยโดยเฉพาะเนิน350และทุกโซนที่มีการปะทะกับเขมรในตอนนี้และหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
Wow. ได้ ចាប់មកដាក់ទឹកទឹកហត់ទៅនេះដាក់ទឹកមកឡើងទឹកទឹក។